เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ถูกจับตาในเรื่องของสถานะว่าจะใช้คำว่าแฟนได้หรือเปล่านะครับสำหรับโตโน่กับณิชาที่ล่าสุดควงกันไปทำบุญทอดกฐินที่วัดเทพนรินทร์อินทรมหาวรารามจังหวัดอุดรธานีครับก็มีภาพคู่ทำบุญร่วมกันออกมาให้เห็นแบบนี้ก็ต้องถามกันหน่อยว่าโตโน่ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังโตโน่เองก็เผยนะครับบอกว่าอยากให้ดูที่การกระทำที่มีให้กันมากกว่าแล้วก็ไม่อยากให้โฟกัสว่าจะต้องนิยามให้กันว่าอย่างไรส่วนทริปทำบุญนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะณิชาไปด้วยอยู่แล้วทุกปีครับ
ณิชาเขาไปมาไปทุกครั้งนะไปมา3 ครั้งแล้วครับ นี่น่าจะครั้งที่4ครับ
เขาชอบบรรยากาศบ้านเรายังไงบ้าง
เขาชอบครับเขาชอบเขาก็ ขอให้เราพาไปซื้อโรตีครับ มันมีโรตีเจ้าอร่อยของบ้านเราแล้วก็พาไปซื้อครับเขากับคุณแม่เขาชอบกินของหวานกินเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยครับไปมาประจำปีที่มันผ่านมาก็จะมีปลูกป่าด้วยแต่ว่าปีนี้เวลามันเลยไปเยอะก็เลยไม่ได้ปลูกป่าก็ทอดกฐินอย่างเดียวครับแล้วก็ ทำความสะอาดห้องน้ำอะไร
ใช้สถานะแฟนสักทีอะไรอย่างงี้
ผมว่า ผมไม่รีบครับ ผมไม่รีบเลยแล้วก็ ผมคิดว่าสถานะหรือคำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำ เลยไม่เลยครับผมว่าให้เราใช้เวลาและการกระทำเป็นตัวบอกดีกว่าว่าตอนไหนมันใช่ตอนไหนมันไม่ใช่เขาส่งเสริมผมดีเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆทั้งเรื่องการว่ายน้ำ
แต่การ
การเก็บขยะเขาคอยให้กำลังใจผมเสมอถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่มีพลังที่ดีตรงนี้เราก็คงไม่มีแรงไปทำเพื่อคนอื่นเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ